ตอนนี้ก็ปักเสาเสร็จแล้ว ทั้งสี่ต้น ต่อไปจะเป็นการประกอบคอนนะครับ คอน ของไฟฟ้าแรงสูงขนาด สองเมตร สี่ท่อน จะใช้ทำเป็นฐาน แล้วก็ตามด้วยคอนความยาว สองจุดห้า เมตรอีก เจ็ด ท่อน ไว้ปูเป็นพื้นเพื่อรองรับถังน้ำ ปริมาณ สามพัน ลิตร ทำงานบนที่สูงอันตรายครับ ต้องมีอุปกรณ์ safety ด้วย อุปกรณ์ safety ก็เป็นของการไฟฟ้านะครับ แต่อีกคนไม่ใส่ ชำนาญงานแล้ว เป็นหัวหน้าช่างนะครับ
รูนี้นะครับนี่อันนี้รูหกรูหก
จะใส่คอนที่รูที่หกนับจากข้างบนลงมานะครับ
เลยเอารูหกครับรูหกครับ
หกหกหก
เจ๊ยอดนู่นเล็กเลยเฮ้ย เอายกน้อยหกครับ
คอนนี่หนักมากเลยครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลได้ หน้าห้า เป็นคอนของเสาไฟแรงสูง
ยกหน่อยได้ไหมครับยกหน่อย